เจริญพรญาติโยมทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับรายการ Meditate Against โควิด สิบเก้า หรือรายการหยุดใจชนะภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ก็มีเรื่องราวดีๆนะจากทั่วทุกมุมโลกเลยเกี่ยวกับแสงสว่างแห่งความหวัง เพราะว่าแม้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะ ของ การที่โควิดนะซึ่งเป็นเชื้อไวรัส ที่ทำให้การใช้ชีวิตของทุกคนทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย แต่สมาธิเนี่ยก็กลายเป็นความหวังของหลายๆคน ก็จะเป็นเรื่องราวของ เอ่อ ผู้หญิงคนหนึ่งนะซึ่งเป็นชาวเม็กซิโกนะ ใครรู้บ้างว่าเม็กซิโกเนี่ยอยู่ที่ทวีปอะไรนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาเฉลยนะ และเม็กซิโกเนี่ยใช้ภาษาอะไรนะพระอาจารย์มีสองคำถามเนาะคำถามหนึ่ง เม็กซิโกอยู่ที่ทวีปอะไรคำถามที่สองเม็กซิโกเนี่ยใช้ภาษาอะไรนะ ซึ่ง เม็กซิโกเนี่ย ก็เป็นประเทศที่พระอาจารย์ก็ได้ เคยสอนนะชาวเม็กซิกันเนี่ยหลายคนเลยในการทำสมาธิ นะซึ่งวันนี้ก็จะขอพูด ถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคามิน่าซึ่งเป็นคนที่เคยมาฝึกสมาธิกับพระอาจารย์เนี่ยที่ประเทศไทยนี่แหละแล้วก็ตอนนี้ได้อบรมนะเป็นครูผู้ช่วยเป็นครูผู้สอนสมาธินะเป็นครูผู้สอนสมาธิแล้วก็ได้นำสมาธิ นะกลับไป ยังประเทศเม็กซิโกด้วย ซึ่งจริงๆ plan เดิมของเธอเนี่ย คือเมื่อเดินทางกลับจากการอบรมนะครูผู้สอนสมาธิในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วเธอมี plan ที่จะจัดปฏิบัติธรรมสามวันให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสองมหาวิทยาลัยดังของประเทศเม็กซิโกเลยก็คือมหาวิทยาลัยเทคเดมอนเตเรแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคมิเลนิโอนะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดัง คามิน่าซึ่งเป็นชาวตูลูกาที่ประเทศเม็กซิโกเนี่ย นะเคยไปสอนสมาธิที่มหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งนี้แล้วนะแล้วก็เคยได้นิมนต์พระอาจารย์เนี่ยไปสอนสมาธิด้วยจริงๆเธอมี plan ที่จะนิมนต์พระอาจารย์นะซึ่งก็ได้ติดต่อกับทางพระอาจารย์อนุชิตที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ประเทศเม็กซิโกเนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วแต่ การที่มีโควิดมาคั่นเนี่ยนะทำให้เธอคิดว่า plan ในการจัดปฏิบัติธรรมสามวันเนี่ยสงสัยจะต้องล้มเลิกกลางคัน แต่เธอก็ได้รับข่าวที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยคือมหาวิทยาลัยเนี่ยซึ่งนำโดยผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแล้วก็คณาจารย์เนี่ยบอกว่าไม่ได้ตอนนี้การที่เรา ให้นักศึกษาเนี่ย ต้องเรียนจาก ที่บ้านนะฮะ study from home เนี่ยมันทำให้นักศึกษาเกิดสภาวะความเครียดเพราะฉะนั้นแล้วสมาธินี่แหละจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถจะรับ new normal ได้ ก็เลยทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ย ให้คามิน่าเนี่ยจัดนั่งสมาธิผ่านระบบซูมออนไลน์ ซึ่งตรงนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่คามิน่าไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็เป็นสิ่งที่เธอทำได้ดีมากๆเลยนะทราบไหมว่า คามิน่าเนี่ยสอนสมาธิออนไลน์ผ่านซูมให้กับนักเรียนกี่คนนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะเปิดรูปให้ดูอ่าแต่ว่ารูปนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะขึ้นมาที่จอได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคาเมล่าสอนไปสองรอบนะให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนมอนโตเรนะซึ่งมีนักเรียนเข้ามา นั่งสมาธิกับคาเมล่าผ่านระบบซูมเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนเลยทีเดียวนะทำให้หน้าจอของซูมเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาทุกคนเนี่ยขึ้นมาในคาเมล่าเนี่ยคือผู้หญิงที่ ลูกศรเนี่ยกำลังชี้อยู่นะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีนะยกตัวอย่างอย่างเช่น คนหนึ่งบอกว่า I feel like I went so deep that I had hard time going back. I even dropped some things and I didn't realize it. คือคนนี้เขาบอกว่า ดิฉันรู้สึกว่าฉันเข้าไปในสมาธิได้ลึกจนกระทั่งยากที่ใจจะถอนออกมา ฉันทำของตกเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยฮะตอนที่ของมาตกลงบนพื้นเนี่ยนะฮะซึ่งงานนี้จัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะมีนักศึกษาเข้ามาฟังออนไลน์ผ่านซูมเนี่ยถือถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนเนี่ยถือว่าเป็นสถิติของการนั่งสมาธิออนไลน์ผ่านซูมเลยหรือเปล่าเนี่ยพระอาจารย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซึ่ง อาจารย์เนี่ยบอกว่าการนั่งสมาธิของเราเนี่ยตอนแรกเราจะมีการจัดปฏิบัติธรรมสามวันเนี่ยล่มไม่ได้ เพราะตอนนี้นักเรียนนักศึกษาแม้กระทั่งอาจารย์ของเราเนี่ยเครียดกันมาก ก็ไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ แล้วนักเรียนก็ยังต้องเรียนผ่านซูม อาจารย์เนี่ยตอนแรกสามารถไปสอนที่มหาวิทยาลัยชิวๆเนี่ยมหาวิทยาลัยเทคมิเลนิโอกับเทคเดมอนโตเรเนี่ยสวยมากนะ เพราะว่าพระอาจารย์เองก็เคยเดินทางไปที่ทั้งสองวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าเรียนมากเลยนะ แต่อาจารย์เนี่ยบอกว่าตอนที่จะไปสอนที่มหาวิทยาลัยก็ทำไม่ได้ ต้องสอนผ่านซูมทุกอย่างมันเป็นบรรยากาศที่มันไม่เหมือนกับการเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเลย คนเครียดมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องจัดปฏิบัติธรรมผ่านซูม ก็เลยทำให้มีอีกครั้งหนึ่งนะของมหาวิทยาลัยเทคมิเลนิโอนะซึ่งมีนักเรียนเนี่ยเข้ามา ปฏิบัติธรรมกัน สองร้อย กว่าคนเลย สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดมาก เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยก็อยู่กันคนละที่ แล้วก็มานั่งหลับตาผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็ไม่เคยมีมาก่อน ก็ถือว่าเป็น new normal ของ การปฏิบัติธรรมผ่านระบบออนไลน์เลยทีเดียวนะ ซึ่ง อีกที่หนึ่งที่มานั่งกัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนเนี่ย นักเรียนก็บอกว่า it took me Down when you started with the mantra คือเมื่อคามิน่าเริ่มกล่าวคำภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย นะ ฉันก็สามารถตามเสียงคำภาวนาเสียงนำนั่งของเธอเนี่ย ไปได้อย่างต่อเนื่องจนลืมอาการปวดหัวไปหมดเลย คือก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดอาการปวดหัวเนี่ยก็คงจะเกิดจากอาการที่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะต้องทำยังไงดีกับชีวิตจะเอายังไงพรุ่งนี้จะเป็นยังไงในอดีตมันผ่านมามันมีเรื่องปวดหัวเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะตอนนี้นั่งสมาธิอาการปวดหัวหายไปหมดเลย I connected with your voice and I could follow your guide. I no longer have a headache and I feel great. นะก็คือพอนั่งสมาธิแล้วรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสงบเลยนะนี่เป็นแค่ตัวอย่างของภาพนักเรียนก็อย่าลืมว่าทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บวก สองร้อยสี่สิบเอ็ด สองรอบเนี่ยนะก็มีนักเรียนมาฟังกันนะกว่า ห้าร้อย คนเลยนะซึ่ง นี่เป็นจุดที่คามิน่าเนี่ยกำลังทำอยู่นะนอกจากนี้คามิน่าก็ยังจัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์อีกนี่พระอาจารย์ก็มีรูปมาฝากนะซึ่งเป็นการจัดปฏิบัติธรรมที่ให้กับสมาชิกในกลุ่มของตัวเองนะแล้วสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็เรียกร้องที่จะให้มีการปฏิบัติธรรมออนไลน์ผ่านซูมเนี่ย ทุกอาทิตย์เลยนะหรือไม่ก็อาจจะทุกสองอาทิตย์เลยก็ได้นะแล้วก็เขาก็บอกว่า หลายๆคนเนี่ยรู้สึก สงบมากเลยตลอดทั้งรอบเลยนะฮะแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยจะไปเชิญชวนครอบครัวให้มาปฏิบัติธรรมพร้อมกันอีกด้วยนะเพราะว่าเริ่มติดใจแล้วเมื่อใจติดกลางก็จะรู้สึกติดใจใช่ไหมฮะแล้วก็ หลังจากนั้นพอนั่งสมาธิเสร็จเนี่ยก็รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกมีความสุขแล้วก็อยากที่จะให้คามิน่าเนี่ยจัดนั่งสมาธิออนไลน์อย่างเงี้ยสม่ำเสมอในทุกๆอาทิตย์ ให้ให้บ่อยมากๆเลยนะโดยเฉพาะช่วงเวลาโควิด สิบเก้า นี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็คงจะเห็นว่าในสภาวะที่ชาวโลกต่างก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าคือก่อนหน้านี้เราจะพูดว่าโลกเราเนี่ยมีแต่ความทุกข์เนี่ยก็คงจะเห็นภาพได้ยากว่าเฮ้โลกเรามันก็มี ทัศนียภาพงดงามจะไปเที่ยวก็จะมีสถานที่ที่ สวยงามมากมายมันจะมีเต็มไปด้วยความทุกข์ได้อย่างไรแต่ว่าตอนนี้ คำพูดที่ว่า life is full of suffering นะหรือชีวิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์เนี่ย ก็คงจะมีคนเห็นด้วยเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันทำให้พวกเราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราเคยใช้ชีวิตได้ หลายๆอย่างก็ยากไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยากที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยใช้เวลาในช่วงเข้าพรรษาได้กลั่นจิตกลั่นใจของเรานะแล้วก็พัฒนาการนั่งสมาธิของเราโดยการมานั่งสมาธิพร้อมกันทุกๆวันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็ช่วงนี้พระอาจารย์ก็ได้พัฒนาแอปมา My Story นะซึ่งพัฒนามาแล้วก็ ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะใช้แอปนี้ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ ในกรณีที่เรามีคนรู้จักที่เป็นชาวต่างชาติ หรือเราก็ได้ไปที่ศูนย์สาขา แล้วก็เจอชาวต่างชาติเนี่ยมาที่ศูนย์สาขาอยู่แล้วนะ เราก็สามารถที่จะแนะนำแอปนี้ให้กับชาวต่างประเทศได้ ซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยได้เจอแหล่งผลิตความสุข ซึ่งอยู่ภายในตัวของเขาเอง วันนี้ก็ขอเจริญพร